พระบูชาองค์พ่อจตุคามรามเทพ รุ่นโคตรเศรษฐี2 องค์นี้นะคะจะเป็นเนื้อผิวทองขาวขัดซาตินค่ะ ขนาดหน้าตักจะอยู่ที่ 5 นิ้วค่ะ มีโค้ดและก็มีหมายเลขกำกับนะคะ โดยมีพระอาจารย์นิธิต ยานวีโล หรือว่าหลวงเปิ้ลนะคะ เมตตาเป็นเจ้าพิธีประกอบพิธีกรรม พิธีเททอง พิธีปั๊มเหรียญนำฤกษ์ พิธีเทวาภิเษก จำนวนการจัดสร้างนะคะจะมีเพียงแค่ 99 องค์เท่านั้นค่ะ พิธีพุทธาภิเษกและเทวาภิเษกวันที่ 28 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 ณ ศาลหลักเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ผู้ดำเนินการจัดสร้างนะคะ จะเป็นหลวงต้น ผู้ที่เคยจัดสร้างตำนานรุ่นโคตรเศรษฐีปี 49 องค์นี้ควรค่าแก่การสะสมและบูชาเป็นอย่างยิ่งค่ะ